อีกหนึ่งปัญหาสำหรับรถตู้นะครับที่ไม่ได้วิ่งแขกแล้วก็ ปล่อยรถทิ้งไว้เนี่ยก็อย่างที่เห็นเห็นกันนะครับว่ารถมันเสื่อมสภาพไม่ใช่สิแบตเตอรี่มันเสื่อมสภาพนะครับเพราะเพราะว่ารถมันไม่ได้ใช้งานปล่อยให้ระบบ จี พี เอส ที่ติดกับรถเนี่ยกินไฟ ไปแต่ละวันเนี่ยอาจจะจอดสักอาทิตย์หนึ่งก็สตาร์ทไม่ติดแล้วนะครับ ก็มีวิธีแก้ปัญหาง่ายๆก็คือ เครื่องชาร์จไฟนะครับแต่ ชาร์จชาร์จแช่ไว้ได้นะแต่มีข้อเสียนี่แหละ ต้องเปิด เครื่องเปิดไอเนี่ยทิ้งไว้เสี่ยงต่อแมลงสาบแมวอะไรที่มันจะขึ้นมาข้างในรถนี่แหละนี่ครับผมว่าควรมีติดไว้นะ ของแบบนี้เนี่ย คุณจะไปซื้อยี่ห้ออะไรก็ได้นะที่มันแบบดูดีหน่อยอ่ะหรืองบถูกอย่างผมเนี่ยก็ จัดเครื่องสำรองไฟเก่าๆนี่แหละมาดูกันว่ามันหน้าตาเป็นไง คือแบตเตอรี่เนี่ยก่อนที่ผมจะชาร์จเนี่ยไม่ได้ใช้งานอยู่หลายเดือนอะแบตเตอรี่มันอยู่ที่สองขีด แต่พอผมใช้เครื่องนี้เนี่ยชาร์จทุกวันเลยนะชาร์จทิ้งไว้อย่างนี้เลยเครื่องจะอุ่นๆหน่อยนะ ก็ไฟก็ขึ้นมาสี่ขีดก็ลองไปเปิดสวิตช์กุญแจแล้วลองวัดโวลต์ดูอะที่หน้าหน้าปัดมันก็จะขึ้นเป็นสิบสามโวลต์นะครับเมื่อก่อนมันอยู่ที่สิบเอ็ดนะครับ ก็ได้ผลดีนะครับผมว่านะนี่สายไฟ ไปชาร์จ แล้วก็ขาออกนะครับก็คือแบตเตอรี่ในเครื่องนี้ผมเอาออก modify ไฟขาออกเป็นตัวนี้ มองเห็นไหมเอ่ยนี่เอามาชาร์จกับแบตเตอรี่รถยนต์นี่ใช้กับรถรุ่นอื่นก็ได้นะไม่จำเป็นต้องเป็นรถตู้ เนี่ยอย่างที่ผมบอกว่า ไฟเนี่ยมันจะเต็มอยู่ตลอดเวลานะครับถ้าเกิดว่าระบบมันดูดไฟไปเนี่ยอย่างระบบ จี พี เอส หรือประตูออโต้เนี่ย มันก็จะชาร์จกลับคืนไปนะครับโดยที่เราไม่ต้องสตาร์ทเครื่อง แต่การไม่สตาร์ทเครื่องก็มีข้อเสียอยู่เช่นกันก็คือเครื่องยนต์น้ำมันเครื่องความร้อนเนี่ยไม่ได้ขึ้นเลยนะครับก็เลยทำให้ นั่นแหละครับพอเครื่องยนต์ไม่ได้สตาร์ทก็ไม่ได้ warm เครื่องนะครับแต่ แบตเตอรี่ได้ใช้งานอยู่ก็ถือว่ารอดไป แต่เครื่องยนต์เนี่ยเราควร warm สักอาทิตย์ละครั้งก็ยังดีนะครับให้เครื่องมันได้หมุนซะบ้างนะอย่าให้มันขึ้นสนิมอยู่กับที่นะครับเดี๋ยวสายพานอะไรมันจะไม่หมุนเอานะครับก็ไม่ขนาดนั้นหรอกนะ จริงๆพวกระบบของเหลวเนี่ยทิ้งไว้นานๆเนี่ยไม่ค่อยดีนะให้มันไม่ได้มีการ warm ซะบ้างส่วนรถใครที่ไม่มี จี พี เอส นะครับก็ระบบไฟเนี่ย ไฟของรถเนี่ยอาจจะลดน้อยหน่อยนะครับเพราะว่าเราไม่มี จี พี เอส สำหรับรถตู้ป้ายเหลืองนะครับที่ยังไม่ได้เอา จี พี เอส ออกแล้วก็ยังต่อทะเบียนอยู่เนี่ยก็อาจจะมี จี พี เอส ติดอยู่ จี พี เอส เนี่ยจะกินไฟนะครับเพราะว่ามันต้อง รายงานตลอดเวลาว่ารถเราอยู่ตำแหน่งไหนนะครับซึ่งถ้ารถเราแบตเตอรี่หมด จี พี เอส ก็จะไม่ทำงานเหมือนกันแต่ ขนส่งจะไม่ทราบตำแหน่งเราและขนส่งก็อาจจะมาปรับค่าปรับเราว่าจับรถไม่ได้รถอยู่ตรงไหน ก็ผมก็เคยมีประสบการณ์ตรงนี้ก็เขาบอกเสีย หนึ่งหมื่น บาท ผมนี่แบบ อื้อหือเชี่ยอะไรวะเนี่ย แค่รถแบตหมดแล้ว จี พี เอส มันไม่ มันไม่อโลนกันอะมันไม่เชื่อมกันกับขนส่งเนี่ย หมื่นหนึ่ง โอ้โห อะไรวะเนี่ย เอาอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ ก็ฝากเป็นบทเรียนไว้เลยนะครับสำหรับรถที่ เป็นป้ายเหลืองนะ ก็ควรชาร์จแบตไว้นะครับ อย่าปล่อยให้แบตหมดนะ แต่ หนึ่งหมื่น บาทผมไม่ได้เสียนะ ผมก็แจ้งขนส่งไปว่าอะไรเป็นยังไงนะครับ รถผมไม่ได้ใช้งานจอดอยู่กับที่แบตมันหมด จี พี เอส มันก็ไม่ทำงานนะ ก็บอกเข้าไปนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ทำผิดอะไรซะหน่อย ผมก็แค่จอดรถทิ้งไว้เนี่ย งานการก็ไม่มีแต่จะเอาเงินตั้ง หนึ่งหมื่น บาทมาจากไหนนะครับ ไม่ใช่เรื่องนะที่จะเสีย หนึ่งหมื่น บาทในช่วงนี้ โอเคนะครับ ฝากไว้ด้วยครับสำหรับรถตู้นะครับ ควรมีไว้นะครับ ถ้างบถูกก็ไปหาไอ้เจ้าเครื่องแบบนี้แหละมาใช้ หรือถ้างบสูงหน่อยเดี๋ยวผมพาไปดู นี่แหละ ถ้างบสูงหน่อยอย่างที่ว่าก็ ไม่ไม่กี่ตังค์อีกนะ เพิ่มจากเมื่อกี้แค่ร้อยเดียวสองร้อย ไม่ได้งบสูงอะไรเลย เจ้าเครื่องนี้นะครับ ไม่อยากจะบอกยี่ห้อสักเท่าไหร่ แต่มีคนใช้กันเยอะ ก็พอใช้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็ซื้อติดไว้ก็ยังดีนะครับ ก็มีคนบอกมาเหมือนกันนะว่าถ้าเราจอดรถด้วยเกียร์ N เนี่ย จะทำให้ไฟเราเนี่ย save ขึ้นนะครับ ก็คือไฟเราหายน้อยลง อันนี้จริงเท็จอย่างไรผมไม่บอกนะ เพราะผมพิสูจน์ไม่ได้เหมือนกัน เพราะว่ามันไม่ มันไม่แน่นอนนะข้อมูลตรงนี้นะครับ มาจากไหนแหล่งข่าวอะไร จอดเกียร์ N จะประหยัดไฟกว่าเกียร์ P นะครับ ก็ใครใครมีการทดลองหรือเจอมากับตัวครับ ก็ลองคอมเมนต์หน่อยนะครับ ว่ามันมันจริงหรือเปล่านะครับที่เขาบอกมาเนี่ย หรือมันไม่มีผลนะครับ ก็เป็นแค่ข่าวปลอมๆ อย่างเช่นการเติมน้ำมันกลางคืนจะได้น้ำมันเพิ่มขึ้นอะไรอย่างนี้เนี่ย ผมก็อยากรู้เหมือนกันนะมันจริงหรือเปล่า น้ำมันมันมันแค่ สองสาม องศาเนี่ยมันขยายตัวแล้วมันหดตัวขนาดนั้นเลยเหรอวะ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมพอไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย